สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บก็มาต่อ part ต่อมาเนาะจาก
part ก่อน
part ก่อนที่เราแพ้
แพ้ยับ แพ้ยับเลย
ก็แพ้ในภารกิจที่2นะครับก็เราก็จะมาเล่นให้ผ่านภารกิจที่2ในวันนี้ให้ได้นะครับ
แล้วภารกิจที่6มันจะยากขนาดไหน
มา
มันน่าจะใส่ระเบิดไปทั้งหมดนี่
ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวสุ่มภารกิจสีเหลืองก่อน
ใส่ให้หมด
สุ่มภารกิจสีเหลือง จึ๊บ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  ป๋าบอกอันนี้แล้วกัน ชึบ ป๋าบอกเลข6
หนูบอกเลข3เลยทุกคนจะได้รู้ไปเลยว่าตรง
ผมบอกเลข6 โอเค
นี้นะโอเทียน
ป๋าบอกเลข 6ทิ้งบอม
ดูตรงนี้นะ
อย่าลืมนะเอาไขก่อนเทหลงวางให้ตรงดีป้าไม่เห็นว่ามันอันไหนวะ
น้องข้างหน้าสุดเลย
อันไหนอันแรกเหรอ
คุณท่านจำไว้นะว่าน้องไม่มีเลขเลยเพราะน้องบอกแล้วนะ
อ่ะ
ไม่อันนี้
มาดูหนูไม่
โอเค
โอเทียนดูนะ
อันนี้ 2ใช่ไหมทำไมในสายตาป้ารู้คุณวางถูกนะอ่ะ
โอเทียนอันหน้าสุดคือนี้นะถ้ากับน้องไม่มีเลขอะไรก็น่าจะรู้นะ
รู้
ใครก่อนเทียนหลงก่อน
อ่ะ คัมมอนกับตัน
จัดเลย
อันติไปเลยไหม
ป้าหนึ่งอันหน้า
ฟึบ อ่ะ ตาเทียนไอ้ตาจิน เฮ้ยคิดดีๆคิดดีๆอย่ามาเสี่ยงกับป้า ไปเสี่ยงกับโกเทียนเชื่อป่ะ อะไร
อันนี้5
ผิดก็บอกแล้วอย่ามาเสี่ยงกับป้า
อะไร โอ้อะไรวะจริง
ป้าสังเกตแล้วของป้าตัวเลขโหดอยู่
จี
อ่ะ ยากว่ะ งั้นก็ไปเล่นกับเทียนหลงก่อนแล้วกัน
ยังไงคือมันก็ต้องขีดรถตอนสีเหลืองไว้อีกหนึ่ง
เอาอันนี้แล้วกันอันนี้2โอเค อ่ะน่าจะรู้แล้วนะ
ตามโอเทียน
อ๋อโอเคงั้นหนูเอา
คิดดีๆสมาธิต้องมานะ
ลง
อะไรอย่าเพิ่งลงอ๋อโอเคเปิดหนึ่งเลยใช่ไหม
ไปและหนึ่ง
อ่ะหนึ่งโอเค
เย็น
อ่ะ
ตาหนุ่ม กลับมาตาหนูเหมือนเดิม
ของปลาง่ายแล้วดูแหละ
ไป
ฟ้าจะคาไว้ให้เทียนหลงรู้ว่า
สีฟ้าใช่ไหม
อันนี้เหรอโอเคก็อันนี้ก็ถูกอยู่แล้ว
เออ
ตาหนู
เฮ้ยแต่ป้า
อ๋อ
ไม่มั่นใจของลูกๆเลยว่าบอกเลย โหยากอะ
พวกต้องเผื่อคะแนนไว้ใช้กับสีเหลืองเพราะยังไงสีเหลืองพวกเราก็แบบ
เสียอยู่แล้วคือมันต้องเสียอยู่แล้วสีเหลือง
ฟ้าเสี่ยงอันนี้ดีป่าวะ7ผิดเหรอ อ้าวแล้วดูงี้ไม่น่าเลย
ไป ตัดเลย
ดูแล
8
ตาหนู
อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
คือให้หนูเดินเกมเองก็ได้มันง่ายมากเลยนะ
เออ
หัวหน้าเดินเกม
อะไรตัดอะไร
สี่
สี่โอเค
สี่หมดแล้ว
บายบายสี่ ยังไงก็ต้องเสียสีเหลืองหมดแล้วแหละก็แพ้
จิโหลมาเอาดีๆ
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วสีเหลืองไม่เสียแล้วพี่เชื่อพี่ นี่จะเป็นการ
นั่งดีๆนั่งดีๆเออ
พี่เชื่อนี่จะเป็นการตัดสินใจสุดท้ายของพี่ที่ทุกคน
อ่ะ เลยยอมสีเสียงอันนี้7
เฮ้ย
พี่หล
อะไรวะ
ง อะไรอะจีน้
เอ ยตาย ตายอีกแล้ว
6 สามารถเลยเหรอ
จี น
เออ6 3อันป้าเลยแบบว่าเอ้ยใครตัด6ป้าเมื่อไหร่อ่ะป้าจะลง 6ตอนหลัง
โอ้ เนี่ยอันนี้สีเหลือง กูเรียนกะจะตอบเนี่ยเพราะว่า มันรู้อยู่แล้วไงจีนเนี่ยเนี่ยไข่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 
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่บึ้มระเบิดอีกแล้วนะครับ
โอ้ ยจีน
เกมนี้มันสมควรบอกตรงกลางหรือบอกข้างหน้าวะปกติเราก็จะบอกข้างหน้ากันทุกคนเลยเนาะเราสมควรบอกเอาข้อมูลตรงกลางหรือว่าเอาข้อมูลข้างหน้าข้างหลังดีวะ
เอาข้อมูลที่มันมีอันเดียวที่อันไหนมันมีอันเดียวก็เอาอันนั้นแหละ
เหรอ อ่ะมันปาเลือกข้อมูล
อันนี้มีอันเดียวใครก็
มาอันนี้คือความคิดจิตหลงนะครับเอาข้อมูล
ที่มีแค่อันเดียว
ที่มีเลขเดียวนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลของผม
ไม่ใช่เอาข้อมูลที่มีเลขเดียวนะไม่ห้ามเลขติดนะ
ว่า มันไม่ซูมเพราะว่าผมปรับเป็นแบบว่าให้จับภาพเฉพาะตรงนี้เนาะ
โอเค รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม ห้ามเลขติดนะเอาที่มันมีแค่อันเดียวอ่ะเลือกเลยเอาที่มันมีแค่อันเดียวนะแบบมีแค่อันเดียวสี่เหรอสี่มีแค่อันเดียว
ใครก่อน
เฟสี่เทนมีอันเดียว
ดูสีกระดิ่งอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยก็เทียนเอาดีๆก็เทียนตามแผนดี
เฮ้ยเอาดีๆนะเอาดีๆนะวางตรงนี้วางตรงนี้นะ ตรงนี้เหรอเออไม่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 
ให้ทุกคนดูเลย
สี่เทียนมีแค่อันเดียว
ต้องไม่เป็นไรวางให้ชัดเจนเออโอเคมาเฮ้ยตานี้เราจะผ่าน
ก็เลยคิดอย่างนั้นแหละ
เลขสี่มันอยู่ตรงไหนเอออ่ะ
สี่ก็เทียนมีแค่อันเดียว
มันเฉียงเออไม่เป็นไร
เฮ้ยจีนหลง
ไป
ไม่เป็นไรเอาใครก่อน เทียนหลงก่อน
หนูนะขอ
เออ
โอเค 4กับ4จีหลง
อ่ะตาจินหลง ป้าอยากจะพูดแต่ก็พูดอะไรไม่ได้แล้วนะ
สปา
อ่ะใช้ไปเลยมันไม่ได้ใช้เอ้ยมันไม่ได้ใช้มากอ่ะ
คิดดีๆคิดดีๆแล้วแต่ลูก อ่ะใช้
สองอันนี้แปดใช่ไหมอันนี้แปด
อ่ะมีแปดอันหนึ่ง
จะใช้ไปเพื่ออะไรก่อน เรามองรู้มันไม่นะ
ป้าเสียงไงดีวะ ป้าเอาเทียนหลงแล้วกันอันนี้เลขหนึ่งแล้วกัน ไปสมาธิมาตัดกับระเบิดดีๆ
ของหนูที่หนูอยากเป็นหัวหน้าตลอดเลย
อ่ะ
ไม่
8 8
โอเค ได้ ตัดเดี่ยวไปเดี๋ยวเหรอจีหลง
โอเค อันนี้เจ็บ
ไป
เคตาหนู
เฮ้ยแต่ปาสิ โหยากว่ะ
โหหนูพูด
ของหนูโคตรง่ายเลย
เขาอยู่
ไม่แต่ป้าไม่เห็นไง
ป้าอันนี้ป้าดูนี่แบบนี้เลย
ไม่มันแบบนี้
แบบนี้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 ให้แบบนี้เลย
ไม่มันเราจะสื่อแบบนั้นไม่ได้เราต้องวางถ้าเราวางตรงไหนแล้วเราต้องวางตรงนั้นเราอย่าขยับ
สื่อพยายามเหมือน ผมพยายามสื่อให้ทุกคนรู้ว่า
ไม่
นี่มันคืออะไร
โอ้ยแล้วป้าจะ เล่นยังไงดีวะ เออป้าเสี่ยงตรง นี้เจ็ด
ผิด
เฮ้ย เอาเป็นเลขอะไรอะวางไว้เอาดิวาง
ไหนหก
เอาแล้วเอาแล้ว
จะไปอีกรอบป่ะเนี่ย
ไป
เอาแล้ว
หวาน
ตาเทียนหลง
เกตาหนู
ไปหวานอยู่
เอออ่ะ
ที่สี่
ไป
โอเค จีหลง ยังไงดีวะ
โอเค5กับ5
อันไหนชี้อ๋อ5กับ5 โอเค
มันมีใบอยู่
โอ้ยอันนี้5ด้านนี้เหรอ
หนูตอนนั้น
เดี๋ยว5ด้านไหน5
ห้าด้านนี้ตอนนั้นหนูสื่อแล้วว่า
ไม่
ห้ามพูด
5ด้านนี้5ด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ตื้อตื้อตื้อ
อย่าห้ามบอกห้ามใบห้ามใบแบบนี้ไม่งั้นมันจะง่าย
เนี่ย หกเนี่ยหกเนี่ย
รู้แต่น้อง
อ่ะงั้นปาลองเสียงแล้วกันถ้าจินหลงมาแบบนี้ 2
โอ้
อ่ะตาเทียนหลง
หนูเดาเลยฮะ
เฮ้ยเดาดีๆนะคิดดีๆในหัวมีอะไร
เลขของน้องโคตรง่ายอ่ะ
เหลืองเหลืองนั่น
อันนี้เหลืองใช่ไหมโอเค
เออ
ตาจินหลง
โอ้
เฮ้ยปาว่าจินหลงอย่ามาเล่นกับปาแล้วนุ่นไปเล่นกับโกเทียนเถอะ
มาเล่นกันเถอะ
เชื่อปา ไปเล่นกับโกเทียนไปตัดสายโกเทียนนุ่นดูดีๆโกเทียนอันนี้เลข4
โอเค ขอดาว
แต่ว่ามันอาจจะไม่เรียงก็ได้นะ
ตายก็ได้
ดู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 
เฮ้ย
เรียงเปล่าเรียงน้อยไปมากเปล่า
เออ
ฮะ
เอ้ย คิด
เชดอะไร
ครบยัง
ครบแล้วบายบายฮะ
ไปไปห้าเอาละ เอาละตาป๊า
เลขของหนูง่ายมากเลยเก็บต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 บ
เฮ้ยอ๋ออย่างนั้นอันนี้ต้องเป็นเลข7ไป
เลข 7ไปแล้วโอ้ยเดี๋ยว6
7 ครบ
3 2 1สีเหลืองก็พวกเหลืองไปแล้ว
ตาหนู ต้องเป็นหนึ่ง
โอเคเทหลงลงหนึ่งไปแล้ว
1ไปแล้ว
อย่าขยับนะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย
โอเค
อ้าวแต่ว่าหนูมันยาก
มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้จินหลงใช้นั่นไปแล้วด้วยจินหลงคิดดีๆนะ
3 2 1
อย่ามาเล่นกับป๋าลูกต้องไปเล่นกับโก
3 2 1
ลูกต้องไปเล่นกับโกเทียนนะ
3 2 1 3 2 1อ่ะนี่2ตรงนั้นตรงหน้าสุด
โอเค
2ไปแล้ว เหลือ3กับ6
ตาป๋า
หนูพูดเลยอันเนี้ย
ป๋า
เลขคู่แน่นอน
ห้ามบอกป๋าลง6เทียนหลงอันนี้
โอเคหนูลงสามอันนี้
ถูกต้องไป
เฮ้ยเอาให้ดี
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาให้ดีเอาให้ดีนะ
เอออันนี้ก็ได้อันนี้มัน
เอาให้ดี ตาป๋า
เอ้ยตาหนู
อ่ะ เล่นกับป๋าไม่ได้
สามอันนั้น ไป3ไปโอเคคู่กัน
อ่ะป๋า6กับ6 เย้ผ่านจะได้
เย้
เอามา
กี่ตากว่าจะชนะ
ไปชนะมา
ตาที่5ชนะโอ้
เราไปด่าน3 เลย
ย มาเลยขโมยมา1อัน
เอานี้ไปเก็บเดี๋ยว
มาดูกันครับว่าหัวหน้าอีหลงจะได้เรื่องไหม
อ่ะ
ถ้าไม่ได้เรื่องนะ
เรามาด่าน3
ใช้หัวล้อ55เลย
ด่าน 3คือใช้40ชิ้นเลข1ถึง10อ่ะเอาเลข9กับเลข10
มือฮาฮา
รู้ว่าทำไมมันบวกเยอะ2นะ
เข้าไป 9กับ10เข้าไป
ไม่มีที่เหลือ
9
สีแดงด้วย
โอเคจากนั้นก็สีแดง1อัน สุ่มหยิบตัวเลขสีแดง 1.5 ถึง9 สุ่มหยิบ
สีแดงคือถ้าจิ้มผิดนี่คือ bye bye แน่นอน
1ตายเลย
สิ่งที่ฉันทำมามันสลายไปหมดแล้ว
และสามารถบอกได้ไหมว่าอันนี้สีแดง
ไม่ได้ไม่ได้สีแดงมันต้อง
ใช้ความสามารถ
ถ้า เหมือนอันสุดท้ายอะถ้าสมมุติว่าป้ามีสีแดงอยู่ที่ตัวใช่ไหมแล้วป้าเหลือสีแดงอันสุดท้ายป้าสามารถลงตัดสีแดงได้แบบนี้ทุกคนก็สองคนก็จะเล่นกันต่อต้องเหลืออันสุดท้ายถึงจะเปิดเผยสีแดงได้
โอ้
สีแดงอยู่ที่ใคร อันนั้นต้องอันสุดท้ายถึงจะเปิดเผยได้
มีโอกาสอยู่ที่สีจุมีโอกาสอยู่ที่หนูสูงนะหนูมีสองอันนะ ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอาทุกอย่างสับอย่างเอาสีเหลืองออกแล้วใช่ไหม สีแดงอันหนึ่งแล้วก็เรามาดูกัน
เอาสีแดงอะไร สีแดงคืออะไรอ่ะ ไอ้ปลานี้ต้องเอาออกไหม
สีแดง 1 ถึง 9สีเหลืองเอาออกเอาสีแดงมาปักแทน
อันนี้เอาที่มันเป็นจุดสีแดง
แล้วก็ คราวนี้ ก็เริ่มต้นภารกิจจั่วการ์ดอุปกรณ์แบบสุ่ม
เออจุดสีแดงจุดสีแดง
เอาหยิบออกไปก่อน
เอาไม่ต้องเอาสีเหลืองเอาแค่สีแดง
เอาสีแดงมีสีแดงอย่างเดียวไม่มีสีเหลือง
มา หัวหน้าจับขาพ่อเทียน
ไป
เจอดวงน้อง
ชึบ
ดี 1.5
โอ้ย
อะไร
ของต่ำ
1.5 โอเค
อย่าเล่นของต่ำนะครับน้องๆ
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะจั่วการ์ดอุปกรณ์ด้วยนะเดี๋ยวคราวนี้เราสับการ์ดอุปกรณ์จั่ว 3ใบ
อันนี้ต้องอยู่ระหว่าง1กับ2นะเพราะว่าอันนี้มันมากกว่า1โอเคไหมปลานี่มันมากกว่า 1 มันต้องแบบ1แล้วก็ค่อยอันนี้เพราะว่าอันนี้มันมากกว่า1
แนะนำนะก็คือ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตัดอันต่ำๆก่อนว่ะหรือว่าไงเพราะ
ใช่เพราะว่าเกิดอันนี้เกิด
ถ้าไปตัด1 2แล้วไปเกิดตัดสีแดงขึ้นมาก็บอมเลยนะ
ไม่พวกเราก็สามารถแบบสมมติอันนี้หนึ่งหนึ่งแดงไม่ก็หนึ่งแดงพวกเราก็ลงหนึ่ง้
แล วเกิดเองลง1แล้วปาคิดว่าอันนี้เป็น2อ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เชื่อปาดิ
ก็สมมติเป็นอันนี้เป็นแดง
ต้
ก็เรียน
องตัด1ก่อนตัด1อันเดียวแล้วก็อย่าไปตัดเผลอตัด2อ่ะปาว่าต้องจะน่าจะไปเล่นเลขสูงก่อนแล้วก็มาดูอุปกรณ์
เอ้ย
ไม่ต้องเล่นพวกหนึ่งพวกสองเลยเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันตอนหลังๆ
อุปกรณ์หมายเลข11กับหมายเลข12ถ้าสุ่มออกมาวางแล้วให้จั่วใหม่ทำไมเขาถึงบอกอย่างนี้ทำไมเขาถึงไม่บอกว่าเอาอุปกรณ์หมายเลข11กับ12ออกไปเลยออกไปก่อนเนาะ อันนี้แปลกใจนะเพราะว่าถ้าเราสุ่มมา3อันแล้วเปิดออกมา ชึบอุปกรณ์เลข4อุปกรณ์เลข1อุปกรณ์เลข12เอาออกไปสุ่มใหม่ชึบอุปกรณ์เลข11เอาออกไปสุ่มใหม่
เพื่อ
ชึบมา5
อ่ะปะแจกคนละกี่อัน10
ก็
อันนี้มันมีเท่าไหร่ล่ะ
40 ชิ้นบวกแดงเป็น41คนละ10อัน แล้วเทียนหลงกับป๊าใครจะเอาไป1อัน
หนู
เอาไป ก็อันนี้ถ้าเราใช้อุปกรณ์เราสามารถเลือกหยิบอันนี้เอาไปวางได้ส่วนอันนี้นำโทเค็น อันนั้นเทียนหลงนำโทเค็นอันนั้นออกมาจากกล่องเลย มาวางไว้หน้าคายสายไฟที่ติดกัน2ชิ้น ที่มีตัวเลขต่างกันนะ
อ่ะป้าเอาออกให้หน่อย
เขาบอกว่าให้จำไว้เสมอว่าสายไฟ 2 เส้นถ้าเป็นสีแดงอ่ะแล้วสีแดงมัน 3.1 แล้วสายไฟอีกอันนึงมัน 3 เนี่ยก็คือเท่ากันเสมอนะก็คือ นั่นแหละ อันนี้ใช้เป็นใช่ไหมเนี่ย ใช้เป็นนะหยิบโทเค็นอันเนี้ยมาวางไว้ว่ากำกับว่า2อันนั้นอะ เลขไม่เท่ากันเข้าใจไหม
เฮ้ยแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า
สุดยอดเครื่องตรวจจับ
เอ้าหนูเทมาเกินหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเค
เอ้าแล้วทำไมมันอ๋อหนูเอา
ไม่เป็นไร หนูต้องเกินหนึ่งอยู่แล้วไง
จากป้าหนึ่ง
ก็เดี๋ยวทุกคนหนูจะสื่อว่าทุกคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าจะสื่อว่าข้างเนี่ย
เออเข้าใจ
แน่นอน แต่ข้างเนี่ย
เข้าใจ อย่า
<laughs> รู้แล้วเนี่ย
เรามาดูอุปกรณ์กัน เราเข้าใจเนาะอันนี้สุดยอดเครื่องตรวจจับคือในระหว่างทำการ action ตัดคู่ก็คือชี้เพื่อนตัดกับเพื่อนนะไม่ใช่ตัดเดี่ยวตัดเดี่ยวคือเราเล่นคนเดียวนะ ตัดคู่คือคุณสามารถชี้สายไฟทั้งหมดบนแท่นของเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนแล้วก็ประกาศตัวเลขออกมาเลย ห้ามประกาศสีเหลืองประกาศตัวเลขออกมาอย่างเช่นป๋าบอกว่า หมดเนี่ย มีสีมีเลข5ไหมถ้ามีเทียนหลงก็วางมาคืออันนี้เนาะ
ก็ดี
เออ โอเค
คือหนูรู้แล้วว่า น้อง
ไม่ต้องเอาไว้ข้าง
หนูรู้แล้วว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนของน้องหนูรู้แล้ว
รู้ได้ไง
แต่กลัวป้าตัดโดน
โอ้ป๋าอยากไปตัดโดนได้ไง
แล้วก็กลัวแทนตัดโดนเหมือนกันแหละ
เพราะว่าป้าไม่มี
มันเลขหนึ่ง
หนึ่งพี่หลงไม่มีหนึ่งข้างหนึ่งเท่ากับแบบเนี่ยมันต้องมีหนึ่งแล้วมันต้องมีระเบิดเนี่ยไอ้สองอันเนี่ย
เออ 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 อันนี้วางตรงไหน
ไอ้นี้วางตรงนี้เลย
อยากพูดแต่มันแบบ
แบบอันนี้เดาง่ายมากเลยใครมี10ก็นั่นเลยรู้เลย
มันวางตรงไหนนะวางอันที่ 3เลยอ๋ออันนี้เหรออ๋อโอเคงั้นใครก่อนจิหลงก่อน
ก็อันนี้แหละอันนี้สาม
จิหลงเล่นเลย
ไม่อะไรข้ามไปหนึ่งอันนี้ ไม่ชี้ผิดหนึ่งอันนี้
รู้เลยแหละ
หนึ่ง
โอเค
ตาป้า
แดงคือ
ตาป้าลง10เลย ดึงตัดแล้วนะอันนี้ใช้ได้แล้วนะใครอยากหยิบไปใช้ใช้ไปเลยนะ
อย่าเพิ่ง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 
ว่ามันต้องตัดให้หมดก่อนไม่ใช่
ไม่ตัดแค่2สายไฟใช้ได้เลย
ตาหนู ป้าตาหนู
ใช้
อ่ะเทียนหลงลง 10
หยิบไปละหยิบไปละปิ้ว
10ครบแล้ว
ไปแล้ว
ตาจิหลง
ใช้หนึ่งอันนี้
มานั่งยกตัวแบบนี้
ใช้หนึ่งอันนี้ตัดหนึ่งอันนี้มัน
คนมอง
ย่า
easy
รู้แล้วรู้แล้ว
อัน
รู้แล้ว
นี้
โอเคหนึ่งครบแล้วใช่ไหม
ว่ารู้แล้วว่า
หนึ่งครบแล้วใช่ไหม
ฮะหนู
ป้ากับเทียนน่าจะรู้นะว่าไหนคือบอม
รู้แล้วว่าแดงมันอยู่
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ปาไม่รู้ไม่รู้ ลาเล่นอ่ะ
รู้
หนูรู้แล้ว
ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าบอมคืออันไหน
อย่า อ่ะ
หนึ่งไปแล้ว
ตาใคร
ตาปา
หนึ่งไปแล้วนะทุกคน หนึ่งไปแล้วนะป้า
ป้าเล่นเก้าดีเปล่าวะ
ถ้าหนึ่งไปแล้วอันนี้
น่าเล่นเก้าอยู่
เป็นเก้าไม่ใช่ไม่
มันไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่ามันบอกไม่ได้นี่หว่าถ้าป๋าบอกป๋าเล่นเก้าคนก็จะรู้ว่าป๋ามีเก้าจริงๆข้อนี้ผมพูดไม่ได้นะครับห้ามพูดเนาะ
หนูไปแล้ว
ต้องเล่นไงดีอ่ะ เดี๋ยวก่อน ใช้ความสามารถเลยดีไหมนะ เอามาลองเสี่ยงกันเพราะว่าผมพูดไปแล้ว เออ
สบตาสบตา
อ่ะเก้า
เย่
รู้
อยากจะไปวัน
อ่ะ
อันนี้คืออะไรนะป๊า
ก็ถ้าเวลาใช้อ่ะสมมุติว่าป๊าเนี่ยสมมุติว่าอันนี้คู่กันใช่ไหมแต่ว่ามันวางขึ้นอยู่อ่ะเทียนหลงก็เอานี้ไปวางได้แบบว่าสองตัวเลขนี้ไม่ใช่สองตัวเลขเดียวกันนะแค่นี้เอง
โหดจะตาย
หนูจะใช้เลยเหรอ ใช้เลยใช่ไหม
เอ้ย
สมควรใช้ดีป่าวะ
เอ้ย
มันไม่ต้องตาตัวเองก็ใช้ได้นะ
เอาแบบเลขมากๆดีกว่าเอาแบบเลขมากๆอะเลขมากๆมันน่าจะโหด
ไม่ ไม่ต้องบอกในตาตัวเองก็ได้นะอย่างเช่นถ้าไม่ใช่ปาว่าจินหลงน่าจะใช้นะเพราะว่าจินหลงมีสองมือ
ตาหนู ขอสามป้า
ชึบ
โอ้
ตาจินหลงถ้าจินหลงจะหยิบใช้ได้เลยนะ
ขอ ชิงตัด ปิ้ง ชิง
อย่า
สาม
เรียบร้อย
ตาป้า สามไปแล้ว
ได้10อ๋อ10ไปแล้ว
ห้ายังใช้ไม่ได้
ถ้าเป็นเรื่อง 9
เออ
ดูคำใบ้นะป้าโอเรียน ดูคำใบ้ด้วยเด้อ
ป้าขอใช้นี้ก่อนแล้วกัน
ใครดูใครมีอันนี้ก็
อ่ะ สองตัวนี้มีสี่ไหม มีป่ะเอาดิเปิดมา
ที่สอง
ฮึบโอเค อ่ะปลาไม่มีใช้แล้วอ่ะปลาเทียนหลง
คำใบ้ก็เห็นดูคำใบ้ให้ดี
เจสองสอง เอ้า
เสร็จแล้วก็โอเค
สองครบยัง
แล้วก็ยัง
ไม่หนึ่งสองเหลือน่าจะเหลือที่
แล้วก็ปะปิ้งตัดอีกรอบหนึ่งคู่
พูดอะไร
เรียบร้อยสองครบ
คู่สองสองครบแล้ว
อุ้ยตอนนี้
คู่สอง
ไปได้สวยว่ะแต่อย่าตัดคือหนูรู้แล้วระเบิดแดงอ่ะมันหนูรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
รู้ใช่ไหม
รู้
ปารู้ใช่ไหม
ป้าเอ้ย
หนูคนเดียว
ให้จิหลงใช้ว่าจิหลงใช้อันนี้ก็ดีนะ หยิบไปอันหนึงที่ใบยากๆอ่ะหยิบไปวางไว้
อันที่ไม่เหมือนกันอะ
ที่ไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ตัวเลขซ้ำกันนะ
ที่สม
วอง
เหรอ
อันนี้สมมติอันนี้เป็น3กับ2อ่ะมันไม่เหมือนกันใช่ไหมผมก็มาวาง
เออมันก็จะวางแบบนี้ถูกไหมโอเค
ได้อ่ะใช้อันนี้
รู้แล้วแล้ว
ชิงเนี่ย
โอเค อ่ะ อันนี้ทิ้งอ่ะอ่ะ
แล้วอ้าวแล้วเครื่องเอามือใหม่อ่ะมาเปิดไหม
อันไหน
เออเครื่องมือใหม่
ไม่มีด่านนี้มันให้3อุปกรณ์นี่เรายังไม่ผิดกันเลยใช่ป่ะ
ใช่ยังไม่ผิด
ตาใครอ่ะ
ตาใครเมื่อกี้หนูตัดสองไปแล้วตัดสองคู่ไปแล้ว
อ๋อตาป๊าใช่ไหม
ใครมีสี่
ไปถ้าฟ้าเผลอตัดโดนสีแดงนี่คือแบบหัวร้อนมากเลยนะมันอ้าวอุตส่าห์รักษามา
อืม โหปาใช้นี้ไม่ได้แล้วด้วยอ่ะคือตอนเนี้ยปาคิดหนักมากเลย
โอ้โหทำไมหนูคิดเป็นแบบชิวๆเลยอะ
ตัวเลขปามัน หนักมากหนักมากจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเลือกจิ้มยากอ่ะ ต้องเสี่ยงจริงๆ
วิเคราะห์เกมแดงวิเคราะห์
8
โอเค
เฮ้ยโอ้ย ตึงอ่ะ
ตึงตึงพาวิเคราะห์
ตายเทียนะ ตายเทียนะ
8 8ใช่ไหม เราไม่มี
ชิ
ไม่แน่ใจเลย
ดูนะดูดิ
พี่เชื่อใจที่ของเขาเมื่อกี้จง
เชื่อใจอะไรมีเกมเชื่อใจอะไรด้วยเหรอ
ตอนนี้9
ถูกต้องไป
ป้าจะคิด
9ครบยังวะ
ครบแล้ว
ป้าจะคิดหนักทำไมไอ้สามตัวเนี่ยเพราะมันก็คือแปด
เออ
แล้ว
อ๋อก็เมื่อกี้ป้าอาจจะมาจิ้มตรงนี้ไง
ตัดชิง
ที่ป้าเนี่ยป้าลังเลคือป้ามาลังเลตรงนี้ไง
8ไปเหลืออีก4
108
เออ
5 6 7
คือกูเรียนงง
งั้น
งั้น
งั้นไง
เฮ้ยจะไปที่ใครดีวะเอ้ยตัดเอ้ยจิหลงตัดไปแล้ว
ตัดคู่
ใครก็ได้ใช้ความสามารถมาตัดกับป้าออกไปเผื่อแบบพอเหลือจินหลงคนเดียวเราก็จะสบายแล้วใช่ไหม
เอ้าแต่นี่ตาฟ้า
ใช่ตาป้า
แสดงว่าฉันใช้ความสามารถเลยนะ
คือนี้หนูไม่แน่ใจว่านี่จะเป็น6ก็ได้เพราะว่า6ยังไม่ไปและอันนี้ก็อาจจะเป็น
ห้ามใช้ความ
4
อย่
คิดตัวเองอย่าง
5 7
า
จงแจ้งเขาบอกว่าเออถ้าจริงๆอ่ะป้าอยากจะพูดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นอันนี้เปล่าว่าแต่ว่ากลัวว่าแบบเดี๋ยวลูกๆแบบจะแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยส่งซิกอะไม่ได้ไงเกมนี้ต้องห้ามส่งซิกอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เลยแบบเอ
อืม
จะเล่นยังไงดีนะ
คือประเด็นงงว่าอันเนี้ย
หรือว่าแบบอยากได้ข้อมูล
มันมีโอกาสเป็นอะไรก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวป้าขอคิดดูก่อน
ฉันรู้แล้วนะว่าบอมแดงมันคืออะไรป้าก็รู้แล้วแต่ปัญหาคือตัวเลขอะดิเพราะถ้าตัดผิดมันจะลดไปเรื่อยๆอ้าวแล้วทำไมแล้วมันไม่เปิดใหม่แล้วเหรอป้า
ไม่เปิด
อ้าวแล้วเขาจะทำห้าช่องทำไม
ก็อันนี้เป็นเล่น5 คน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ป้าขอลองเสี่ยงตัวนี้แล้วกัน7
ไอตัวเนี่ยคือ
ถ้าป้าถาม7ลูกต้องเข้าใจแล้วไหมว่าป้ามี7ใช่ไหม
ป้า คือ
อันนี้ลูกต้องเข้าใจแล้วใช่ไหม อ่ะ
อ๋อหนูรู้แล้ว
นี่คือเวลาเราเล่นกันอะถ้าใครถามอะไรอะแสดงว่ามันจะเป็นพอมันจะเป็นแบบแมสเซจส่งไปได้
หนู โอเทียน
ว่าคนนั้นถามอะไรไป
โอเทียนมี
มีไม่ได้บอกไม่ได้ ตาเทียนหลง
ให้ไปใช้ความสามารถกับป้าเลย
ใช้ความสามารถเลย
อ่ะ
สองอันนี้แน่นอน
พลิก
สองอันนี้เป็น5ใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ชีวิต ชีวิต
เรียบร้อยรถตายพอนี้แหละ
ชีวิตอ่ะ ให้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะจะได้รู้แล้วนะ
ได้ดูคนเขาใช้ความสามารถเดี๋ยวน้องดำเนินการเองความสามารถดีดีดี Power Ranger ใช่ครับ
อ่ะ ใช้เหมือนกันเหรอ
เราอันนี้7ใช่ไหมมี7ใช่ไหม
อ่ะมี
เห็นไหม มีชิกมาไหม
7ครบยังวะยังไม่ครบ
เหลือหนูเหลือหนูหนึ่งเอ้ย
เฮ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้
หลุด
6ตัด6ครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
ตัดผิด
เอา 6อันนี้แล้วกัน
อ่ะถูกไป
อ่ะนี่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ป่า
ยาย
โอ้ยหนูซีเรียสจริงนะ
เห็นป่ะไหนบอกว่าง่ายอ่ะ
น้องรู้แต่กูเทียนอ่ะ
อันเนี้ย คือหนูรู้ว่าสองฐานเนี่ยมันต้องมี
อ่าดีๆอ่ะ
5 อยู่1อัน มันต้องมี5อยู่2อันอะ5ติดกันมั้ง
บอกไม่ได้บอกในหัวไม่ได้ห้ามส่งซิกบอกในหัวไม่ได้ห้าม
ไอ้เชี่ยวติด
พูดอยากจงแจ้ง
ดู
อยากจงแจ้ง
สัญลักษณ์นี้มันไม่เท่ากันอันนี้ไม่
ไม่เทียนหลงถ้าเทียนหลงรู้ของป้าเทียนหลงตัดของป้าได้
ไม่5อันนี้
ฮ่าถูกต้อง
อ๋อแสดงว่าตรงนั้นรู้แล้วว่าอะไร
ดีปั๊บ ป้า6 6ไป
หกครบยังวะเนี่ย
ผมครบแล้ว เหลือ4 5 7ไอ
โอ้ยยาก ป้าผิดไม่ได้แล้วด้วยถ้าผิดระเบิดแน่
โอ้โหยพลังทุกคนก็หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นมีได้ นี่7
เออ
เอ้ยป้าไปแล้วป้ารอดแล้ว
ไป คิง ก็ยัน
ตาเทียน
อันนี้ถือว่าเป็น อันนี้เป็นระเบิด อันนี้เป็น
ดูก็น่าจะรู้นะอันเนี้ย
อันนี้ดีๆนะอันนี้ดีๆนะดูออกหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่เท่า อันนี้ไม่ใช่ 5นะ
เออดูออกหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันเดียวกันนะ
ยายอ่ะ
เครื่องหมายมันบอกอันนี้ก็ต้องเป็น
ดูออกหมดแล้ว เพราะโจทย์อะมันเรียงกันมาตัวเลขที่มันเปิดอะมันเรียงกันมาดีๆนะเอาดี
เทียนอย่า
เท่ากับมี4 1อัน
ๆเฮ้ยเทียนหลงมันไม่รู้ได้ไง
นั่นไม่ โอ้ ย
ลังเลอะไรอ่ะป้าไม่เข้าใจ
แม่สี่
คิดกันคิดกัน
โอ้ยมันไม่รู้อ่ะ อ๋อ
เป็นป้าไม่ลังเลนะป้าคีบ
หนูรู้แล้ว หนู
ก็เทียนเขาลังเลอะไรอ่ะ
รู้แล้วเขียนได้เลขอะไรแต่หนูพูดไม่ได้แล้วหนูรู้แล้วว่า
ไอสุดท้าย
อะอะไร
อันนี้
คืออะไร
ห้า
ห้า
ถูกต้องไหม
ถูก
โอเค
ถ้าไปแล้วก็ตัดสี่คู่
เฮ้ย
เออเพราะอัน
ไป
เย้
นี้ต้องเป็น C อยู่แล้ว
และ
ตัดเจิบ
ดี
เย้
เราผ่านด่าน3นะครับ
ด่าน2 4รอบด่าน3 1รอบอ่ะ
เออไม่มันไม่โฟกัสเพราะว่าป่าตั้งไว้ให้มันซูมตรงนี้